เตือน
ใช่โอ้ทุกครั้ง
อืม
ทุกครั้งที่ที่มาก่อนบ่ายหนูจะดุเขาทุกครั้งเลย
อืม
แล้วก็บอกว่าตกลงมึงเป็นน้องหรือเป็นเมียกันแน่เนี่ยอะไรเงี้ย
อืม
ใช่ค่ะ
อืม แล้วตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาพี่หนูเล็กจากอาการป่วยพี่หนูเล็กได้มีการถามข่าวคราวไหมฮะ
ถามตลอดค่ะเมื่อกี้ก็เข้าไปเจอแม่แม่ก็บอกบอกว่าแม่ไม่เคยบอกบอกใครนะ คือหนูเล็กอ่ะโทรหาแม่ตลอดแล้วก็ไลน์หาแม่ขอบัญขอเลขบัญชีตลอดแต่แม่เกรงใจ
ครับ
หนูก็เลยบอกว่าไม่ต้องกลัวแม่แม่ไม่ต้องกลัวว่าหนูจะเข้าใจผิดว่าแม่หยิ่งอะไรเงี้ยแม่กลัวแม่กลัวว่าหนูจะคิดว่าแม่หยิ่งหนูบอกว่าไม่ใช่หนูเข้าใจแล้วพอมาถึงวันเนี้ยวันที่เกิด
อืม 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 ครับ
พ่อไม่อยู่แล้วอ่ะหนูรู้เลยว่าเพราะอะไรเราถึงไม่ได้เจอกันเพราะอะไรแม่ถึงแบบขาดการติดต่อ
อืม อืม
เพราะแม่ไม่อยากให้ทุกคนเป็นห่วง
อืม
แม่ไม่อยากให้ภาพของพ่อออกมาแล้วมันดูไม่ดี
อืม
อยากให้คนจำในภาพที่พ่อน่ารักพ่อสนุกพ่อตลกวันนี้หนูเข้าใจมากๆแต่ก่อนหน้านี้หนูน้อยใจนะหนูน้อยใจว่าทำไมเราถึงไม่ได้เจอเขาบ้างอะทำไมเราถึงไม่ได้ช่วยเหลือเขาอะ
อืม ครับ ครับ อืม
เราแบบเราพร้อมที่จะช่วยเหลือเขาทุกอย่างอะไม่ว่าจะค่าอะไรอย่างเงี้ยคืออยากช่วยนะถึงไม่ได้มากแต่ก็อยากช่วย
อืม อืม อืม
เหมือนถ้าเกิดพ่อขาดอะไรแพมเพิร์สหรือค่าอาหารหรือค่าอะไรเงี้ยอยากช่วยมากๆค่ะ
พี่หนูเล็กอย่างวันนี้ผมเห็นพี่หนูเล็กเข้าไปคุยกับคุณแม่แล้วคือเหมือนทำใจไม่ได้อันนี้คือคุณแม่เล่าอะไรให้ฟังหรือเปล่าฮะ
ใช่ค่ะแม่แม่ทำใจไม่ได้เพราะว่าคู่นี้เขารักกันมากเขาเป็นเหมือนปาท่องโก๋เลยอ่ะคือไปไหนต้องติดกันไปทุกที่อ่ะ
อืม
แล้วแล้วเขาขาดกันไม่ได้จริงๆค่ะทุกทุกงานเลยนะแม้กระทั่งเข้าห้องน้ำไปยืนเฝ้าหน้าห้องน้ำให้เมียเขาขาดกันไม่ได้เขารักกันมากแม่ก็อาจจะต้องต้องทำใจอีกสักพักเลยอ่ะ
อืม อืม ได้ปลอบใจอะไรยังไงครับพี่หนูเล็ก
ก็ก็ปลอบใจแม่ว่าแม่แม่ต้องทำใจเนาะเพราะว่าถ้าเกิดพ่ออยู่อ่ะพ่อคงเจ็บมากกว่านี้แต่เนี่ยแสดงว่าเขาไม่เจ็บแล้วเขาถึงแบบว่าเหมือนหลับไปเลยเพราะว่าอาการที่เขาเขาไปเนี่ยเขาไม่ได้แบบทุรนทุรายเขาไปแบบนิ่งๆใช่อะ
อืม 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 พี่หนูเล็กครับจากที่พี่โป๊งเหน่งเนาะจากไปแล้วเขาทิ้งอะไรไว้ให้เราแบบ จดจำพี่หนูเล็ก
หนูว่าความน่ารักของเขาแล้วก็การเล่นตลกแบบธรรมชาติแล้วก็ เขาเป็นคนดีจริงใจ
อืม
มากๆค่ะมันรู้สึกว่า เราเสียดายจังเลยที่เขารีบไปขนาดเนี้ย
อืมครับอย่างวันนี้พี่หนูเล็กได้มีโอกาสพูดอะไรกับพี่โป๊งเหน่งครับเมื่อสักครู่เห็นไปรดน้ำ
ค่ะก็บอกว่าหนูมาหาพี่แล้วที่ที่เราไม่ได้เจอกันหนูเข้าใจแล้วนะที่หนูน้อยใจอะไรเงี้ยหนูเข้าใจแล้วอะไรเงี้ยก็บอกเขาแค่นี้
อืม ที่เข้าใจเพราะว่าป่วยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
อืม
เข้าใจแล้ว
โอเคครับเรียบร้อยครับ
ได้ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ